สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาตกปลาที่แสมสารอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มากับพี่เอนะครับแล้วก็น้องแอมด้วยนะครับก็มาที่เดิมเดี๋ยวมาตามดูว่าวันนี้นะครับจะได้ปลาอะไรกลับไปบ้างนะครับเน้นๆเลยวันนี้ก็จะมี หน้าดินนะครับแล้วก็แคสสีขนหมึกมีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวตามดูกันนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันครับผม ของจริงครับอยู่ฝั่งโน้นโอ้โหโดดกันดึงๆเลยนะครับเห็นว่าเห็นว่าทูน่านะครับ โอ้โห แอมเบอร์
เจอแล้วนะครับฝูงทูน่านะครับ เดี๋ยวจะแคสกันนะครับแคสของทูน่านะครับ
อื้อหือ ยกฝูงเลยนะครับอยู่นี่
เปล่านะครับไม่รู้นะครับ นี่นะครับเพราะว่าอยู่ตรงกลางฝูงมันเลยนะครับ
ทูน่านะครับ ลงเว้ยลงเว้ย ช่วงที่ตีส่วนไม่น่าโดนนะ ให้เลยนี่เลยทีนี้ โดนแล้วนะครับหนึ่งนะครับโอ้โหกดคันงุ้มเลย โอ้โหออกอย่างเดียวเลยพี่เอ ออกอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว โอ้โห มันกำลังเยอะ ให้มันออกให้มันออกไป คนเชียร์เพียบ
เอาละครับตอนนี้โดนแล้วนะครับหนึ่ง ของพี่เอรุดนะเหล็กเดียวนะ
เออรุดโดนแล้วครับปลาทูน่าครับทูน่าเมืองไทยนะฮะ อ่านะครับ
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว
ปลาทูน่าเมืองไทยนะครับ โอ้ยยอด
อืมยังหล่อนะครับ
หล่อเลยหล่อเลย วันนี้หล่อเลย
ช่วงชุลมุนแค่เรือพอดีเลยนะ
เออ
ข้องผีก็วัดเต็มข้อเนี่ยอะไรเกี่ยวอ่ะ
วันถึงโกไม่อยู่
มันกระฉากเลยนะ
เออ
ฟืดไปเลยอ่ะ
แต่แล้วโลกลางนั้นมันเอากันนะของเอง
ไม่อยู่เหรอ
อื
นี่กัดตรงไหน
อ
อาจจะกัดตัวเยื่อกลางเยื่อ
โอ้แต่ขั้นงุ่มเลยนะพี่
อืม
ขั้นงุ่มเลยนะ
อืม
ขั้นลงวีดเลยอ่ะ
ถ้าจะยาว
มาแล้วพี่
คันเล็กด้วยเลย
<laughs> ถ้าจะยาวงานนี้
ไม่น่าลงไปแล้ว
เล่นไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะครับกองเชียร์เยอะ <laughs> เอาตัวนะครับ
ไม่ทำอะไรกันแล้วไม่ตรงไม่ตีแล้วมาเชียร์อย่างเดียวเลย
แต่เห็นตัวเป็นๆ มันกดอย่างเดียวเลยเห็นข้างหน้า
เฮ้ยอยู่หน้าแล้ว
กดลงล่าง ยังไม่ยอมเลย
โอ้โห
ร้อย
เอา ปลาอุ้ย ปลาอุ้ยซะแล้ว เอาละครับตอนนี้นะโดนปลาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ นั่งเงียบๆอยู่ท้ายเรือนะครับ
ที่สุดก็ถึงบางเสร่แล้ว
อย่าออกอย่างเดียวเลย
โอ้ยโอ้ย จัดหนัก อย่ามาล่มปากอ่าวไปแม่นะ
เสียวอยู่เนี่ย ไอ้คันใหญ่ไม่เป็นไร อัดได้
เดี๋ยวเกี่ยวสองคน
เกี่ยวสองคนเลยเหรอ
อ่าเกี่ยวสองคนตัวนี้คงต้องเกี่ยวสองคน โม้ไว้ก่อนใหญ่ไว้ก่อนเลยเกี่ยวสองคน
ไม่ไม่ไม่
อืมทำไมเสียงหายใจอย่างนั้นน่ะ <laughs> ฮะแอม
เก๋าเปล่า
ตื้อๆนะ เฮ้ยแต่มันสู้ขนาดนี้มันไม่เก่าแล้ว
ไอร่อนน่าใจช่อน
นาทีสุดท้ายปะเนี่ย อือ
สองสองศูนย์เจ็ดสองห้า
อ่ามา เดี๋ยวมาดูแอมอัดกันนะครับ
สละว่ะ ต้องระหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลา
ตอน
มุกอย่างนี้ไม่ใช่ปลาไหล
ตอนนี้ไม่กล้าวิจารณ์นะครับรอขึ้นมาก่อน <laughs> เดี๋ยวไปวิจารณ์ <laughs> มาลุ้นนะครับ น่าจะเป็นตัวที่มีไซส์วันนี้ของเราเลยนะครับ
กดก็กูนะ ไม่ปล่อยให้มันวิ่งได้มั้ง
มันวิ่งตื้อๆวะแอม
มันว่า ตึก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 ลงหลัง
รอ
ไอโชมมาวะ
ไอช่วงรอนี่ ไม่ใช่ไอโฉมช่อนชัว
โอ้ยลงอีกแล้ว
อ่ะอึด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 อีกแล้วนะครับ
ช่อนช่อนชัวชัว
มีเวลาทั้งวันได้ไหมไม่ต้องแคบ
เออ ไซนี้น่าจะคิดว่า
สามทุ่มก็ไม่พลือ
นี่ในที่สุดก็ถึงบางเหล่แล้ว
<laughs> อ่ะอัดไปนะครับเรากองเชียร์นะครับผม
เราเฝ้าอยู่นานแล้วครับกับช่อนนะฮะ
สู้ๆ
ไม่เคยได้สักที
เกี่ยวกุ้งอ่ะ <laughs> เปื่อนจิกกันแก่ตายบอกเกี่ยวกุ้ง จิกนะครับตัวนี้นะครับ ยังยังไม่เห็นปลายสายเลยนะ อ่ะนวดนะครับชั่วโมงนี้ต้องนวดเท่านั้น
โฉมงาม โฉมโฉม
โฉม
โฉมงามครับ
ไอโฉมครับไอโฉม
รอบไพโอเนีย
อันนี้สวิงตัด ต้อง ต้องปักเลยเหรอ ไอร่อนมาขนาดนี้ โอ้โห ติ้วมาเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหไม่เล็กนะครับ
โอ้ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับนี่
โคตรอัพเพื่อ
มดแล้วเว้ยโอ้โห
เดี๋ยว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 เอาดูก่อน
โอ้
ประกาศว่า
แต่งหน้าทาปากเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่เล็กนะครับ
อะไรครับรอบไพ รอบไพโอเนียนะครับวันนี้นะครับสำเร็จแล้วนะครับ
อ่ะ
สวยงามนะครับ สายใหญ่นะครับ อ่านะครับรอกไพโอเนียแอตติจูดสามร้อย บี ซี นะครับเบอร์สามพันนะครับ เบอร์สามศูนย์หนึ่งนะครับหมุนซ้ายนะครับ
อือ สวยงามนะครับ โอเคนะ ดีใจด้วยนี่เลยประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ
โอ้สุดยอด
อ่าหุ้นขึ้นครับ
หุ้นขึ้นครับ เดี๋ยวจิกกันสนั่นเลย <laughs> อ่าสวยงามเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยหมึก
โอโตพุส
หมึกร่วง
เอามันกินหมึกมานี่เองถึงว่าวันนี้หาหมึกไม่เจอเลย
หมึกร่วง
อ่าโอเคนะครับ แอมเอาขึ้นมาได้แล้วนะครับ